ต่อไปนะครับ เป็นการคูณหารรากที่สองหรือกรณฑ์ที่สองนะครับ หลักมาดูการคูณก่อนนะครับ นักเรียนตามจารย์มาก่อนนะฮะหนึ่งเนี่ยให้นักเรียนนำตัวเลขในรากเนี่ยหรือในกรณเนี่ยมาคูณกันก่อนนะครับสองแล้วนำมาแยกตัวเป็นตัวประกอบเฉพาะนะฮะ สามให้จับคู่ตัวเลขที่เหมือนกันแล้วดึงออกมาหนึ่งตัว ถ้าตัวเลขไหนไม่มีคู่ก็ปล่อยติดรากไว้นะครับ ดูตัวอย่างนะฮะจงหาผลคูณของรากที่สองของสองคูณกับรากที่สองของสิบนักเรียนก็จับตัวเลขข้างในเนี่ยมาคูณกันสองคูณสิบได้ยี่สิบถูกไหมฮะยี่สิบก็จะแยกออกมาเป็นสองคูณสองคูณห้าเราก็ดึงตัวที่เหมือนกันน่ะคู่หนึ่งเนี่ยดึงออกมาไอ้ที่ไม่ไม่มีคู่ก็ติดไว้เพราะคำตอบก็คือ บวกอะไรลูก สองคูณรากที่สองของห้าหรือสองรูทห้านั่นเองนะครับนี้ดูตัวอย่างต่อไปนะฮะ รากที่สองของสิบสองคูณกับรากที่สองของรูทสาม สิบสองหนูแยกเป็นตัวประกอบเฉพาะก็คือสองคูณสองคูณสามถูกไหมฮะ สองเหมือนกันไหมเหมือนกันถูกไหมฮะเราก็ดึงออกมากี่ตัวลูก ดึงออกมาหนึ่งตัวนะครับดึงออกมาเลยนะฮะ ดึงออกมาหนึ่งตัวเลยนะฮะนี่อาจารย์ข้ามขั้นตอนไปนะฮะ ทีนี้นักเรียนก็จะเหลืออะไร สองตัวนี้ก็คือตัวนี้เหมือนกันนะเหมือนกันนะลูกตัวเดียวกันนะ นักเรียนก็จะเหลือตรงนี้ก็คือเหลือรากที่สามของสาม หนูก็จับรากที่สามของสามมาคูณกับสองรูทสาม นะครับ สามนี่เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันเหมือนกันนักเรียนก็ ก็ดึงออกมา ถูกไหมฮะเหมือนกันนักเรียนก็ดึงออกมาหนึ่ง ถูกไหมฮะทีนี้สองตรงนี้มาจากไหนลูก สองตัวนี้ก็มาจากสองที่มันไม่ได้ติดรากไง อ่าสองก็คือไม่ได้ติดรากคือสองตัวนี้นั่นเองเหมือนกันตัวเดียวกัน นักเรียนก็ดึงมาไง ตามทันนะฮะเพราะฉะนั้นเกิดคำตอบก็คือสองคูณสองก็ได้สี่ สี่คูณสามตอบสิบสอง นะครับโอเคนะครับทีนี้มา